สำหรับท่านเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีนะฮะเพิ่นกะได้ย้ำนะครับระหว่างการกล่าวนะครับถ้อยแถลงว่าต้องตีเหล็กขณะฮ้อนนะฮะโดยเพิ่นก็บอกว่าไทยนี่พร้อมเดินหน้าหนุนธุรกิจนะครับพร้อมกับไทยศรีลังกาอย่างเต็มที่พร้อมทั้งมุ่งมั่นพัฒนานะครับในความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดยกระดับความร่วมไม้ร่วมมือทางเศรษฐกิจและก็เชื่อมโยงผ่าน FTA ไทยศรีลังกาและสำหรับงานนี้นะครับก็ได้มีการลงนาม MOU นะครับในการเดินอากาศและการพัฒนาอัญมณีนำครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาครับเวลา 4 บ่าย 4 โมงครับผู้ชมครับตามเวลาท้องถิ่นของกรุงโคลัมโบนะครับซึ่งช้ากว่าประเทศไทยใน1ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะฮะอยู่ที่ห้องแซมเบอร์ฮอนะครับสำนักประธานาธิบดีศรีลังกากรุงโคลัมโบของประเทศศรีลังกาเนี่ยแหละครับผู้ชมครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพิ่นก็ได้ร่วมเป็นสักขีพยานร่วมกับนายรานินวิกรมศรีเหนะฮะเพิ่นเป็นประธานาธิบดีของประเทศศรีลังกานะครับในการลงนาม3ฉบับนะฮะได้แก่ฉบับแรกครับผู้ชมครับนั่นก็คือความตกลงทางการค้าเสรีหรือ FTA ไทยศรีลังกานะฮะและก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะเป็นผู้ลงนามฝ่ายไทยพร้อมทั้งนายกัตจักกะทุเคนรินทร์รุวันชีวะเฟอร์นาโดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์การค้าและความมั่นคงทางอาหารเป็นผู้ลงนามนะครับของฝ่ายศรีลังกานั่นเองนะครับฉบับที่2ครับผู้ชมครับนั่นก็คือนะฮะฉบับ ร่างความตกลงว่าด้วยบริการเดินอากาศฉบับใหม่นะฮะระหว่างไทยกับศรีลังกาซึ่งจะทำขึ้นเพื่อแทนที่และก็ยกเลิกความตกลงฉบับที่ลงนามนะครับเมื่อแต่โดนแล้วครับผู้ชมครับตั้งแต่ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2493 เลยนะครับโดยจะลดอุปสรรคนะฮะและก็อำนวยความสะดวกด้านการค้าการบริการทางอากาศนะครับทั้ง2ประเทศนะฮะสิทธิการบินพร้อมทั้งความปลอดภัยศุลกากรนำนะครับให้สอดคล้องกับมาตรฐานขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO นะฮะโดยฝ่ายไทยนะครับกับมีนายจักรพงษ์แสงมณีนะครับรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ลงนามพร้อมทั้งฝ่ายของประเทศศรีลังกาเนี่ยก็คือนายนิเลตีนิมันสิริปาเดเดซันวานะครับผมเพิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่าเรือและการขนส่งทางทะเลเป็นผู้ลงนามฝ่ายศรีลังกานั่นเองนะฮะสำหรับฉบับสุดท้ายคือฉบับที่3ครับผู้ชมครับนั่นก็คือการบันทึกนะครับความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับผู้ชมครับหรือ GEM นะฮะ The Gem and Jewelry Research and Training นะฮะ Institute of ศรีลังกานะฮะเพื่อสร้างความร่วมมือนะครับด้านการพัฒนาอัญมณีพร้อมทั้งส่งเสริมทางด้านการค้าทั้ง2ประเทศซึ่งไทยนี่นะครับผู้ชมครับก็สามารถที่สิเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบและก็แหล่งอัญมณีได้หลากหลายกว่าประเทศศรีลังกานั่นเองนะครับผู้ชมครับซึ่งร่วมทั้งเกิดการแลกเปลี่ยนและก็ฝึกบุคลากรนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่าย โดยภายในงานนี้ก็มีนายสุเมธประสงค์พงษ์ชัยนะครับเพิ่นเป็นผอ.สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและก็เครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนเป็นผู้ลงนามฝ่ายไทยพร้อมทั้งฝ่ายศรีลังกานะครับผู้ชมครับนั่นก็คือนาย BGRW กำลักนะครับผู้ชมครับเพิ่นเป็นผอ.นะฮะสถาบันวิจัยและฝึกอบรมอัญมณีและเครื่องประดับแห่งศรีลังกาเป็นผู้ลงนามฝ่ายศรีลังกานั่นเองนะครับ
ค่ะโดยทางนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ยังได้กล่าวถ้อยแถลงนะคะในงานศรีลังกา Thailand Business Networking นะคะซึ่งก็มีการระบุนะคะตอนหนึ่งว่าการที่บริษัทชั้นนำของไทยกว่า 20 แห่งร่วมเดินทางมาในเทื่อนี้และก็การลงนามของ FTA ไทยศรีลังกาสะท้อนถึงความรู้สึกนะคะความเชื่อมั่นในศักยภาพระหว่างนะคะซึ่งกันและกันที่ผ่านมาการค้าระหว่างไทยกับศรีลังกาก็เติบโตเมื่อเทียบกับปี 2565 สินค้าของไทยเองก็สามารถมีส่วนสนับสนุนอุตสาหกรรมการบริการที่เติบโตของศรีลังการวมทั้งพัฒนาทักษะการเสริมสร้างขีดความสามารถผ่านความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาและก็โรงแรมระหว่างกันซึ่งในขณะเดียวกันค่ะก็มีบริษัทไทยจำนวนมากดำเนินธุรกิจในศรีลังกาโดยเฉพาะด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการผลิตและก็พลังงานซึ่งเพิ่นเองก็สนับสนุนให้บริษัทอื่นๆของไทยได้ใช้ประโยชน์จากโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเติบโตของศรีลังกาและก็ได้เปรียบเทียบนะคะทางภาษีในตลาดต่างประเทศและก็การเชื่อมโยงทางทะเลเพื่อเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียนด้วยโครงสร้างแลนด์บริดจ์ของไทยนั่นเองและก็ด้วยสุภาษิตที่ว่าจงตีเหล็กขณะยังร้อนอยู่เพิ่นบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของธุรกิจจากทั้งสองฝ่ายให้ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จาก FTA ที่ลงนามในมื้อนี้และก็อวยพรให้งานในมื้อนี้ประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผู้ชมครับนายชัยวัชรงค์นะฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่ารัฐบาลเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุกนะฮะพร้อมผลักดันการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA นะครับอย่างต่อเนื่องฮะคุณผู้ชมครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะฮะด้านการส่งออกไทยสู่ตลาดโลกพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจและก็ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของการประชุมเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับรอบที่ 2 เมื่อวันที่ 22 หอวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายนะครับผู้ชมครับก็ได้หารือเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนมุมมองและก็ข้อเสนอต่างๆด้านการค้าและการลงทุนนะครับพร้อมกับสร้างความเข้าใจนะครับในการร่วมกันยกระดับสู่หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจในอนาคตให้มากยิ่งขึ้นโดยการประชุมเจรจา FTA ไทย EU รอบที่ 3 นะฮะคุณผู้ชมครับทาง EU นี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิรับเป็นเจ้าภาพได้พี่กุ้ง
ค่ะ
เพื่อหารือในประเด็นต่างๆนะครับด้านความร่วมไม้ร่วมมือกันไทยกับ EU เนี่ยแหละฮะเพิ่มเติมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 โดยทางรัฐบาลนะครับเพิ่นก็ตั้งเป้าให้การเจรจา FTA นะครับสามารถบรรลุข้อตกลงได้นะฮะภายในปี 2567 และปัจจุบันนี้นะครับผู้ชมฮะ สหภาพยุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับที่ 4 ของประเทศไทยเฮานะครับผู้ชมครับ ซึ่งในปี 2566 นะครับ การค้าของไทยกับนะฮะสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยนะฮะก็มีมูลค่านะครับในการส่งออกร่วมกันนี่ประมาณ 41,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ